นะครับ YouTube ทุกท่าน ร่วมรับประทาน อาหารที่ครัวต้นตระกูลนะครับ
เอา Happy Birthday เถอะมันติดดับ ไปห่อนมือเลย
เริ่มแม่ไทย
ร้องเสียงเปล่าก็พอนะไม่ต้อง
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเราร้อง
ร้องเสียงเปล่าดีกว่า
เสียงเปล่ามันติดนะ เพราะครั้งก่อน
ร้องสามรอบร้องสามรอบนะคะ
เอาเลยเลยเลยพี่แอนเสียงสูงมาก
ใครจะร้อง
นะ
One two three
จริงเหรอเอายังไม่มือ
ผมจะถือเอาเลยครับร้องเสียงเปล่าเลยครับ
ลุง
อ้าวไม่ใช่ลุงลุงไม่ร้องครับ ป้าดีกว่าผมเสียงไม่ดี
สามสี่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สามรอบนะ Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
นะไม่เป็นไร อธิษฐานดิลุงอธิษฐาน ลุงจะขอลุงอธิษฐานเอาเห็นลูกร้องร้องตามเลยหมดนะพี่วัด ลูกมาเปิด
เอาเลยครับ
อธิษฐานยัง อธิษฐานในใจลุงแล้วก็เป่าเทียน
ก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณสมรกันทวงศ์
เอา อ้าวอันนี้ก็ของพ่อเรา ทำงานไม่ค่อยร้องลูก ไม่เป็นไรก็ร้องสิลูก
ยิ้มยิ้ม
ไม่ร้องตาม
ให้มีทานตะวัน
เนี่ยก็ ของคุณพี่สมรแล้วก็ของทันตะวันแอดมินที่น่ารักนะจ๊ะแล้วก็ของคุณคิมมี่ด้วยวันนี้ลุงก็คือลุงดีใจตั้งแต่เช้าแหละ นะก็ วันนี้มาพอดีก่อนเนี่ยพอดีมีคนสอบถามให้น้ำมนต์อวยพรไง ลุงก็เลยตื่นน้ำมนต์ก็ตื่นไปก็เลยยาวเลยตอนเนี้ยแต่ลุงคือรู้สึกตื่นตั้งแต่เช้าแล้วแหละว่า ตั้งแต่ได้เบิกเนตรพระ ได้ของขวัญคือทุกอย่างนี่คือของขวัญของลุงในวันนี้ไงวันนี้ทุกอันเลยลุงเลยรู้สึกว่า คือคนธรรมดาคนหนึ่งแล้วมีคนที่แบบคอยให้กำลังใจแล้วก็ให้ของขวัญในวันเกิดลุงก็ คือเขาก็แบบ คือพูดไม่ออก
ป้าแตนอันนี้จะก่อนแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ขอให้ลุงพลนะครับมีความสุขในวันเกิดนะครับขอเป็นตัวแทนนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์เรานะครับขออวยพรให้นะครับคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลนะครับให้ลุงพลนะครับและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ Happy birthday to you
เป่าเลยลุง
อะไร
อะไร อะไร อะไรอันนี้นะ
เย้
นะครับลุงให้ลุงตัดเค้กด้วยครับ